คันอ่าจะเรียกว่าไงดี น้องฟ้าสางเครื่องเปียกแล้วกันนะเอามาแข่งเขาเรียกอะไรปั๊บทรงลุงเหรอที่กำลังนิยมอ่าทรงลุงทรงลุงเป็นไงก็อย่างเงี้ยมีตะกร้าหน้าตะกร้าหน้าแล้วหนึ่งยางหน้าใหญ่ๆแล้วหนึ่งแล้วก็มีกันตกนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวให้ดูทรงรถให้ดูทรงรถ
ใช่
ทรงรถมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ โอเคนะครับวัยรุ่นวันนี้ก็อยู่กับผม Plum racing นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามกระท่อมเจ้าเงาะเฮ้ยไหนแม่งเบิ้ลวะถามว่าวันนี้มาทำอะไรนะครับ ก็เอาคัน อ่าจะเรียกว่าไงดี น้องฟ้าสางเครื่องเปียกแล้วกันนะเอามาแข่งเขาเรียกอะไรปั๊บทรงลุงเหรอที่กำลังนิยมอ่าทรงลุงทรงลุงเป็นไงก็อย่างเงี้ยมีตะกร้าหน้าตะกร้าหน้าแล้วหนึ่งยางหน้าใหญ่ๆแล้วหนึ่งแล้วก็มีกันตกนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวให้ดูทรงรถให้ดูทรงรถ
ใช่
ทรงรถมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ ทรงลุง ทรงลุงก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ ถามว่าตลอสามสิบ คือตลอสามสิบอะมันมันเกลื่อนแล้วเพื่อนๆตอนเนี้ยเขาเล่นกันทรงลุงนะก็อันนี้ก็เลยทำเป็นทรงลุงถามว่าเอ้ยแล้วเดวิลทำไมเปยเปลือกมาอย่างงี้เดวิลเครื่องที่ขี่ก่อนคลิปหน้าที่แล้วนะเพื่อนๆคือเครื่องตัวนั้นอะมีคนมาขอซื้อต่อไปแล้ว อันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แต่เดี๋ยวอยากจะทำคลิปมาแยกให้หรืออาจจะได้เอาไปแว้นในนั้นอ่ะเดี๋ยวจะเอาไปขี่ให้ดูก่อน คือกำลังไล่อยู่เครื่องตรงเนี้ยเพราะว่าทำใหม่เป็นแข้ง เค ดี อาร์ เดี๋ยวพาไปดูแข้งก่อนขอตั้งขาตั้งไปหนึ่ง อ่ะแข้งลูกนี้ครับเป็นแข้งหล่อ เค ดี อาร์ ปั๊บ ให้ดูมันให้ดูตรงไหนได้ครับเออดูข้างล่างได้มั้งมันเป็นเนื้อดามอ่ะดูตรงไหนวะ เออ ฝั่งนี้ก็ได้มั้งเนี่ย สองสอง อ่ะ
เห็นอยู่ไง
คือแข้งลูกเนี่ย แข้งลูกเนี่ยมันเป็นแข้งของเต้ เค ดี อาร์ นะเพื่อนอ่าก็ที่ผมใช้มานะคือซื้อมาไม่ต้องทำอะไรใส่ได้เลย แล้วก็มีคนทดลองแล้วว่าไส้แตกไม่ทะลุเออเจก็เอาไปใส่ได้โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปรอดูว่าคันนี้จะวิ่งเป็นยังไงบ้างไม่ได้หวังแชมป์อยู่แล้วเพราะว่าอยากมาเค้นให้เครื่องมันพังๆเยอะทำใหม่ไวๆแค่นั้นแหละโอเคฝากด้วยไปในช่องฟิตไปละ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปที่สนามน้ำเพื่อนก็ขอมาอัปเดตเดวิลนิดนึงนะผมก็ตอนนี้น้องเดวิลผมได้ขึ้น step ใหม่นะครับเพื่อนๆก็คืออ่าเปลี่ยนแข้งแล้วก็เอาชุดตันมือออกไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมแข้งที่ใช้ก็จะเป็นแข้ง เค ดี อาร์ ลูกนี้ก็ได้ประกอบ อ่า run dyno ไปแล้วนะครับผมก็อยู่ที่ สี่สิบ แรงม้านะเพื่อนจากชุดเก่าก่อนหน้านี้อยู่ที่ สามสิบหก แรงม้าแรงม้าขึ้นมาถึง สี่ ตัวนะครับเพื่อนแล้วก็คลัตช์โซนิกที่ผมใช้ก็ใช้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างหัวลูกก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็อ่า อ่าถามว่าทำไมถึงทำไมถึงประกอบไปแล้วแล้วอยู่สภาพนี้คือรถมันบอกแบบไม่กักนะคือรถมันข้อเหวี่ยงขาดตอนนี้กำลังหาปลายข้อเหวี่ยงอยู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนคือปลายข้อเหวี่ยงมันขาดแล้วเพื่อนผมก็เลยต้องทำการรื้อแล้วก็เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่แต่เดี๋ยวรอวันที่เดวิลมันสมบูรณ์อาจจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมเพราะว่าการที่ทำเครื่องเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ยะอ่าไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะเพื่อนเพราะว่านี่ผมก็เสียข้อเหวี่ยงไปสองตัวแล้วอืมนี่นี่นี่ต้นตอของของของการที่ขาดนะครับเพื่อนฝากไว้ด้วยอ่ะนี่คือข้อเหวี่ยงน้องเดวิลนะครับเพื่อนๆนี่ขนาดลงกลึงซอล่องริมให้แล้วนะเพื่อน ขาดนะ อืมข้อเหวี่ยงมันมันแอบคอนได้นิดนึงครับเพื่อนมันเลยขาดประมาณนี้ อันนั้นก็ฝาน้องเดวิลนะผมผมถอดไปวางไว้ตรงนั้นเพราะไม่อยากให้หน้าวาล์วมันสัมผัสกับอะไรเนี่ย ผมฝาผมไม่ได้ขุดเบ้าไม่ทำอะไรนะเพื่อนผมมาไงผมใส่อย่างนั้นเลยนะผมก็เปลี่ยนแค่สปริงวาล์วเปลี่ยนแค่ของข้างในฝานะครับโอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปเจอคลิปกันในสนามแล้วกันเป็นคลิปที่ได้ถ่าย อ่า รถเปียกไปวิ่งอ่าไปถ่ายรถเปียกวิ่งลงสนามแต่ก็ได้เอาน้องเดวิลไปถ่ายเนี่ยคือตัวนี้แหละได้เอาไปแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่ากล้องแบตหมดนะผมแต่ได้เอาไปแว้นในสนามวันนั้นถ้าใครไปสนามก็คงเห็นผมได้ขี่เครื่องตัวนี้คือแม่งแรงแรงมากเพื่อนสี่สิบแรงม้าเนาะ dyno ติดโหลดอะถ้าไม่ติดโหลดจะไม่รู้จะวิ่งขนาดไหนเนี่ยโอเคครับเพื่อนๆไปเจอในสนามดีกว่าไป